สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวัน พุธที่ 15 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะพรีเมียร์ลีก คืนกลางสัปดาห์นะก็คือวันอังคารเนี่ยครับ ก็เข้าสู่วันพุธของเมืองไทยเราอะนะครับ ผมก็ เวลา 2:30 นะเชลซีก็เปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป2-2 นะครับผมนะก็ ใครไม่ได้ตื่นดูเดี๋ยว น่าจะ ผมว่า ถ้าอยากจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนนะรอ full match แล้วกันนะผมเพราะว่า ถ้าพูดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพมากขนาดนั้นนะเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ย ตามจริงเชลซีน่าจะปิดเกมได้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะแต่ว่าโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าก็ทำไม่ได้นะครับผม เปิดมานาทีแรกเนี่ยเกือบจะได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีแรกนะแต่ว่าเอนโซจับยาวนะครับผมคือโคพาเมอร์เข้าไปในกรอบเขตโทษใช่ไหมแล้วก็จ่ายได้นะครับจ่ายผ่านนักเตะบอลมัดมาได้แต่ว่า เอนโซจับบอลลั่นคือแค่จับบอลแล้วมันยาวเข้ามือผู้รักษาประตูแทนนะครับผมก็เลย ไม่มีโอกาสได้จบนะครับผมถ้าจับบอลแล้วมันใกล้ตัวนะครับผมกว่านี้แล้วก็มีโอกาสได้ยิงอ่ะผมว่าเข้าอยู่แล้ว นะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม แล้วก็ อีกลูกนึง พาลเมอร์ก็จ่ายนะจ่ายให้กับซานโชหลุดขึ้นไปใช่ไหมในครึ่งแรกคือเชลซีบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในจอภาพนะ ก็ จ่ายคืนคือซานโชก็จ่ายคืนแล้วก็พาลเมอร์ครับเขาพยายามจะยิงแบบเหนือ ยิงชิปให้มันเข้าไปเสาไกล นะเพราะว่าหลุดไปทางซ้ายนะแล้วก็มารับบอลต่อจากซานโช ยิงแบบคล้ายๆแบบแปรชิปนะครับผมจะให้เข้าเสาไกลแต่มันหลุดกรอบไป นะครับผม จากนั้นเชลซีมาขึ้นนำ 1-0 นะจากจังหวะที่ แจ็คสันโชว์ บางอย่างและการที่แบบเราเห็นหลายๆเกมอ่ะแต่ว่าครั้งนี้ มันได้ผลคือบอลขุกขิกขุกขิกนะผมนักเตะบอลมัด พยายามจะมาแย่งบอล3คนแต่กลายเป็นว่า บอลเป็นใจแล้วก็ ให้แจ็คสันพาบอลขึ้นไปได้ แล้วก็ จ่ายให้พาวเมอร์นะครับผมพาวเมอร์เนี่ยหลุดไปเลยนะครับผมเพราะว่า เช็คกับดักล้ำหน้า นะผมคือเช็คแล้วมันไม่ล้ำหน้าจริงๆครับคือจ่ายทะลุช่องนะครับผมโคพาวเมอร์วิ่ง คล้ายๆสลับฟันปลาวิ่งตัดเข้ามานะผมให้ตรงกับทางแจ็คสันส่งบอลตรงๆไปตัดเข้ามาแล้วก็หลุดไป ไม่ยิงจังหวะแรกนะมีการหลอกผู้รักษาประตูจังหวะหนึ่ง ยึกยักจังหวะหนึ่งแล้วก็แปเข้าเสาแรกเข้าไปนำ 1-0 นะครับผมหลังจากนั้น เชลซีมาเรื่อยๆครับครึ่งแรกเนี่ย แทบจะทำได้ดีมากๆเลยแล้วกันผมพูดแค่นี้เลยนะ ถ้าใครไม่ได้ดูเกมนะทำได้ดีครับ คือมีโอกาสได้ยิงอยู่บ่อยๆอ่ะเข้าใจปะคือบอลมัดแทบจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาลุ้นประตูอ่ะในครึ่งแรกนะครับ กลายเป็นว่า ซานโชหลุดไปยิงเลียดก็ติดบล็อกนะครับผมลากจี้เข้าไปแล้วก็ยิงติดบล็อกนะครับผม เอนโซนะครับผมรับบอลจากรีไวคูวิลจ่ายเข้ามาให้นะครับลากไปแล้วก็ยิงด้วยขวาติดเซฟนะครับผมยิงเสาแรกนะยิงไปทางเสาแรกก็ติดเซฟนะครับ มาดูเอเก้ครับหลุดมาทางซ้ายนะครับผมวันนี้ คือนักเตะแต่ละคนที่ส่งมา11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเล่นโอเคกันหมดเอาเป็นว่าดอกจันนะครับเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น เฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น มาดูเก้ขึ้นมานะครับหนีตัวประกบได้แล้วนะครับจ่ายเข้ามาตรงกลางบอลมันแบบบอลมันไม่ค่อยเป็นใจมากขนาดคือบอลมันกระดอนนะครับผมและแจ็คสันมันก็ต้องยิงแบบเหมือน volley อ่ะเหมือน half volley ยิงนู้นเลยครับ field goal เลยของอเมริกันฟุตบอลเลยครับยิงเหินข้ามคานไปเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่ง สร้างงานอีกแล้วนะครับ สำหรับโรเบิร์ตซานเชสนะ ก็จ่ายกันบิวอัพกันหน้าประตูครับ แล้วก็เจ้าตัวเลือกจ่าย ไปทางขวานะ กลายเป็นว่าจ่ายไม่ถึงเว้ย ทำให้บอร์นมัธมีโอกาส นะครับลากมายิงเลยนะแต่ชนเสานะจังหวะนั้นคือ มีการยิงแล้วติดเซฟนู่นนี่นั่นติดบล็อกอะไรซ้ำซ้ำเข้าไปนะแล้วก็ยิงชนเสาอีก แล้วก็เป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับเชลซีเก็บได้คือมันไม่มีจังหวะฟาวล์คือแบบมีปะทะกันแหละแต่ว่ากรรมการ ไม่ให้ฟาวล์เชลซีเล่นต่อไปนะครับ แจ็คสันลากไปเองเลยครับทีนี้ไม่ส่งด้วยนะเพื่อนขึ้นมา 2-3 คน4 คนเลยด้วยซ้ำนะข้างหน้าเขาแต่การว่าเลือกจบเองยิงชนเสาเช่นกัน นะครับผมแล้วก็ อีกลูกหนึ่งครับมาด้วยเก้จ่ายผ่าน มาทางพาวเมอร์นะครับผมแล้วก็ ยิงนอกกรอบนะพยายามยิงด้วยซ้ายปั่นๆแต่ว่าก็ติดเซฟผู้รักษาประตู นะครับผมแล้วก็ลูกที่ควรจะน่าจะได้ที่สุดเลยในครึ่งแรกนะครับผมลูก2เป็นลูกที่โคพาลเมอร์เปิดไปเสาไกลแล้วนิโคลัสแจ็กสันพอเช็คดู VAR ไม่ล้ำหน้านะครับคือเช็คลองภาพช้าดูครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับเจ้าตัวมงติดเซฟซ้ำเข้าข้างตาข่าย โอ้โหบอกอะไรกันเนี่ย นะครับก็เลยจบครึ่งแรกไป 1-0 นะครับ ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับ ผมก็แฟร์พอนะครับถ้าเล่นดีก็โอเค แต่ครึ่งหลังครับ เขี่ยลูกปุ๊บ เชลซีก็เสียบอลแล้วก็มาเสียฟรีคิก แต่บอร์นมัธมงหลุดกรอบ นะครับ นาที 48 เลยครับ เป็นจังหวะที่ คือ มันเหมือนไม่มีอะไรครับก็คือเชลซีได้บอลแล้วก็กำลังจะบิวทำเกมลุก เพราะว่า ผมลองเช็คดูพวก ไฮไลท์อะไรต่างๆมันตัดมาตอนที่เอนโซจ่ายให้ลาเวียและลาเวียพลาดให้กับจัสตินไคเวิร์ด นะครับ พลาดให้ แล้วไปเสียจุดโทษทำฟาวล์รู้สึกจะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ทาง เซเมนโยเพราะว่าวันนี้เขาเล่นปีกซ้าย นะครับเสียท่าครับไกเซโดไปเสียฟาวล์ลูกนี้นะไปตัดฟาวล์ในกรอบเขตโทษเลยครับ ก็เสียจุดโทษคือจังหวะนี้ผมพูดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปดูไปถ้าอยากจะเสาะหาความเป็นจริงว่ามันผิดพลาดอะไรปัจจัยอะไร ไปดูเต็มเกมครับ ไฮไลท์บางอันผมว่าอาจจะไม่มีจังหวะนั้นอะ เป็นจังหวะที่เราขึ้นเกมแหละครับแล้วก็ บอลเนี่ยมันอยู่ที่เอนโซ ลากไปคือแบบคล้ายๆบอลมัดกำลังลงมาตั้งกระบวน ทัพแบบตั้งรับ แล้วเอนโซ ลากมาแล้วคือลากไปจะไปทางนู้นนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายที่ซานโชอยู่หรือมาร์โคคูเรย่าอยู่ แต่เขากลับ พลิกตัวกลับมาทางขวาอีกทีนึง แล้วนักเตะบอลมัดกำลังอยู่ตรงนั้นเยอะด้วยซ้ำสามารถเพรสเชลซีได้ต่อเลยแต่ทางซ้ายเนี่ยไม่ส่งครับคือแบบนักเตะไม่ค่อยมีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะคือมันว่างหน่อย เล่นแล้วแบบมันไม่กดดันกลายเป็นว่า หน้ากลับมาส่งให้ลาเวีย แล้วลาเวียก็ไปพลาดตรงที่ว่าบังบอลไม่มิด แล้วไม่เสียฟาวล์ด้วยจัสตินเวิร์ดฉกบอลไปได้ มันก็เลยเป็นที่มาไกเซโดต้องลงมารับเพราะว่าเกมนี้ไกเซโดเล่นแบ็คขวานะครับ ต้องมารับภาระแล้วก็เข้าสกัด นะครับผมไปเตะเซเมนโยในกรอบเขตโทษเลยก็ เรียบร้อยครับเริ่มต้นมาแค่3นาที สำหรับครึ่งหลังเสียจุดโทษแล้วก็ทาง จัสตินไคเวิร์ดยิงเข้าไปครับตีเสมอ1-1หลังจากนั้นเชลซีเสียกระบวนทัพหมดเลยครับ เล่นจ่ายเสียบ้างอะไรบ้างนะครับผม แจ็คสันเก็บตกยิงด้วยขวาเซฟปิ้นออกหลังไปผมจดไว้เลยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะครับ มีอยู่ลูกหนึ่งมาดูเก้หลุดไปเสาไกลตบเข้ามาตรงกลางคนที่มารอรับตรงกลางกลายเป็นมาร์คคูคูเรย่าเตะด้วยขวาไปไหนก็ไม่รู้เลยครับทีนี้ หลุดไปไกลไหนไม่รู้เลยครับ แล้ว จังหวะนี้ เชลซีไปเปิดช่องให้กับทางเซเมนโยครับ ผมอาจจะไม่โทษจอชอาเชมปงขนาดนั้นนะเพราะว่า คือเขาก็ประกบได้ประมาณนั้นนะเพราะว่าเด็กครับอายุเขาน้อยเด็ก นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมชอบบอกเสมอว่าในตำแหน่งเกมรับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ให้นักเตะอายุน้อยๆมารับมือครับไอ้ลูกประมาณอย่างเงี้ย นักเตะที่มันมีประสบการณ์มันจะมีเหลี่ยมบอลในการบล็อกหรือว่าปิดไม่ให้คู่แข่งได้ยิงง่ายๆแต่ลูกนี้เสียเหลี่ยมจริงๆแล้วก็ ซานเชสจะปิดเสาแรกได้หรือไม่ยังไงเพราะลูกนี้มันเป็นการยิงที่ยอดเยี่ยมครับ ปิดไม่ปิดยังไงมันก็เสียแน่ๆครับเพราะว่า เอาเป็นว่าถ้าเซเมนโยยิง10ลูกน่าจะมีสัก 2-3 ลูกที่เข้าอาจคือมันน้อยไงเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ว่า มันทุกอย่างมันเข้าข้อ ทิศทางได้เสียบเสยคานด้วย มันก็เลยสวยไปหมดเลยครับลูกนี้ เสียเหลี่ยมแล้วก็ไม่มีโอกาสเซฟเลยครับ หมดปัญญา2-1 ซังอย่างนั้นเลยครับ พอโดนนำ 2-1 มาเรสกาทำอะไรครับ ถอดลาเวียออก ก่อนหน้านั้นนะก่อนโดนลูก2นะครับ ถอดลาเวียออกเอาลิสเจลงมาแทน ลาเวียโดนใบเหลืองไปนะครับ พอโดนลูก2เอาโทซินเข้ามาแทนจอชอาเชมปง รอจนถึงนาที81เลยครับ เอาเจาฟิลิกลงมาแทนไกเซโดแล้วก็เปโดเนโตแทนโนนี่มาดูเอเก้ สุดท้าย นาที87นะครับผมพาเมอร์มีฟรีคิกนะครับเปิดไปแต่โทซินโหม่งแล้วบอลมันย้อยๆผู้รักษาประตูปัดได้ แล้วนาที90+4เพราะว่าครึ่งหลังทดรู้สึกจะ8นาทีประมาณเนี้ยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ8นาทีเพราะว่าครึ่งแรก5นาที เจาฟิลิกเรียกฟาวได้เพราะว่ามันฟาวแบบคล้ายๆต้องฟาวตรงเจาฟิลิกแล้วก็มันจะมีจังหวะต่อเนื่องไปนิดนึงก่อนกรรมการเป่าก็คือแจ็คสันมันล้มในกรอบเขตโทษแต่ว่ามันคือเขาให้ฟาวเจาฟิลิกนะครับผมที่มันฟาวชัดเจนกว่าคือเจาฟิลิก เรียกฟรีคิกให้กับทีม ลิสเจม ขออาสายิงครับ แล้วเข้าด้วยครับลูกนี้ถ้าไม่เข้าผมว่าจบแพ้แน่นอน กลายเป็นว่ายิงเข้าไป เข้าเสาไกลนะครับผมชนเสาแล้วเด้งเข้าไปเลย2-2ก่อนหน้านั้นก่อนตีเสมอแฟนบอลบางส่วนกลับไปแล้วนะครับ ในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ แต่กลายเป็นว่าลูกนี้ยิงเข้าไปเหมือน แค่แบบอ่ะ ยังดีหน่อยที่เสมออะประมาณนั้น1แต้มกลับมาดีกว่าไม่ได้อะไรเลย กำขี้เดียวกำตดแล้วแต่เขาจะคิดกันครับ แต่ผมมองว่าเกมนี้มันต้อง3คะแนนอยู่แล้วอะครับ มันต้องทำให้ได้ครับตามเป้าเสมอเนี่ยไม่เป็นผลดีกับเราเลยนะ เพราะว่าบอร์นมัธเขานำ2ปุ๊บเนี่ยเขามองถึงชัยชนะเลยอะ แต่กลายเป็นว่าเรา ไม่กระตือรือร้นนะครับ เล่นกันเหมือนแบบ พยายามต่อบอล หน้าเดียวอะตามตำราของเอนโซมาเรสกานะครับไม่ใช่ตำราฟุตบอลทั่วไปนะตำราของเอนโซมาเรสกาตามตำราเลยครับเป๊ะเป๊ะทุกตัวอักษรประมาณนั้นเลยครับเวลาเล่น มีแท็กติกรูปแบบการเล่นแบบเดียว ไม่มีอย่างอื่น ไม่มีเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่แบบปรับเปลี่ยนเพื่อเปิดเกมรุกเข้าใส่ไม่มีครับ มันตามตำแหน่งอ่ะเอาเจ้าฟิลิกลงมาใช่ไหมให้เอนโซเล่นแทน ประมาณนั้นอ่ะ ให้เจ้าฟิลิกขึ้นไปเลยแทนตรงเอนโซที่ขึ้นไป เพราะว่าคน overlap มาก็จะเป็นลีสเจม ถูกไหม มันจะเป็นโทซินรีวายโควิลแล้วก็ยืนปักหลักกันนะก็มีมาร์คคูคูเรย่าอะไรเงี้ยแต่คนที่ invert เข้ามาเล่นกับเอนโซก็คือลีสเจม ข้างหน้าขึ้นไปเลยครับ เนโต้ พาลเมอร์ จาเฟลิกแล้วก็ซานโชหน้าเป้า แจ็คสันเล่นนี้นะครับคือแบบแผนของมาเลสกาในตำราแท็กติกของเขาเอง คือ base ของเขาคือ 3-2-4-1 อยู่แล้วจะปรับเปลี่ยนไงเรื่องของคุณจะยืนแบบ diamond อะไรของคุณมันก็แล้วแต่สุดจะแล้วแต่ของคุณที่แฟนเชลซีที่เขาวิเคราะห์กันนะแล้วแต่เขาจะคิดแต่ผมพูดเสมอว่า base ของเขา ฐานพีระมิดของเขาคือ 3-2-4-1 ให้ยืนกันแบบนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ทั้งหมด 90 นาทีที่เกิดขึ้นก็เล่าให้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า จะไม่พูดอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่า ก็ไม่ได้แปลกใจผมก็พูดไว้แล้วไง before the match ออกได้3หน้าทั้งหมดเสมอก็เยอะผมมองไว้ เปอร์เซ็นต์ก็เยอะเสมอ ชนะก็เฉือนเนี่ยถ้าชนะ แต่ไม่ง่ายไง นะครับ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเจอกับวูฟนู้นเลยครับคืนวันจันทร์เลยนะ ไม่รู้ว่าระหว่างสัปดาห์นี้จะมี ดีลเสริมทัพอะไรหรือเปล่านะครับไม่ทราบหรอกครับ แต่ถ้ายังไงถ้ายังเป็นตำรานี้อยู่ ได้นักเตะคนหนึ่งมาแล้วแบบเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้เลย แต่ผมก็บอกตามตรงครับก็คือกองหลังมึงก็พร้อมเสียประตูอยู่แล้วอ่ะมีเกมมีความผิดพลาดให้เห็น ที่มันพร้อมเสียประตูตลอด แล้วทีนี้พอผลออกมาแบบนี้ แฟนเชลซีส่วนหนึ่งเขาก็จะไปมองจังหวะมาร์คคูคูเรย่าที่โดนทางบรูคอะไรเนี่ย ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว เดวิดบรูคอะไรเนี่ย ที่อยู่ปีกขวาครับที่ไป จังหวะนั้นที่เขา เป็นจังหวะเชลซีรับบอลใช่ไหมซานเชสกำลัง เขานึกอยู่ว่าจะออกบอลเลยไหมหรือยังไงมาร์คคูคูเรย่าพยายามวิ่งไปตำแหน่งตัวเอง พยายามจะวิ่งขึ้นไปเพื่อว่าถ้าซานเชสมี ช่องทางแล้วก็ขว้างบอลให้เขาแต่กลายเป็นว่า ดาวิดบรูคเขาคว้าไว้เลยแล้วก็ มาร์คคูคูเรย่าล้มลงไปแล้วก็ผู้ตัดสินไปดูที่จอ VR ก็ให้แค่ใบเหลืองครับไม่ได้ใบแดงเขาก็จะไปมองเนี่ยมันต้องใบแดงอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ผมก็ถามจริงว่าเราไม่การันตีนะเว้ยถ้าเหลือเขาเหลือ10คนแล้วเราจะเจาะเขาอะ ถูกไหม ผมก็ไม่การันตีว่าเราจะได้ประตูตีเสมอหรือเปล่าในช่วงเวลานั้น เห็นป่ะ ผมไม่การันตีนะผมบอกไว้ก่อน นะครับ ประตูขึ้นนำแล้วคือเดวิดบุ๊กช่วงนาที55ผมขออภัยแล้วกันนาที55ที่โดนใบเหลืองไป คือระหว่างนั้นผมก็ยังไม่รับประกันว่าจะ ขึ้นนำเขาได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราเอง ผมจะมักจะไม่ชอบไอ้เรื่องข้ออ้างแบบนี้ครับกรรมการตัดสินผิดพลาดอย่างงู้นอย่างนี้ ก็รู้อยู่แล้วไงกรรมการอังกฤษมันก็เป็นแบบนี้ เราจะทำยังไงอ่ะ คือถ้าเราเกมนี้ชนะซะเกมจังหวะที่มาร์คคูคูเรย่าโดนนี่ไปมันก็ไม่มีปัญหาครับ มันก็จบแล้วแล้วกันไป เราได้3คะแนนเนี่ยถูกป่ะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเชลซีคือ3คะแนน ไม่ใช่ใบแดงของบอร์นมัธ ถูกป่ะ ดังนั้นก็ว่ากันต่อไปนะครับผมก็อย่างเหมือนเช่นเคยครับยืนยันเหมือนเดิม ผมก็จะคอยดูต่อไปแบบห่างๆแบบนี้ นะครับว่าเชลซีจะไปในทิศทางไหน ปัญหาต่างๆนานา จะอ้างตรงนู้นผอ.กีฬาอย่างนี้นโยบายอะไรต่างๆก็เดี๋ยวก็ดูกันครับเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นเองว่าความจริงมันเป็นยังไง จนกว่านักเตะมันจะหมดความอดทนนะครับ ทำไม่ได้ความมั่นใจ drop ลง drop ลง drop ลงแจ็คสันมึงยิงไม่ได้แต่กูก็แบเบอร์ตรง ทำไมรู้ไหม ก็ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งกับกูอ่ะ ก็กูเล่นได้วันนี้กูจ่าย assist ด้วย เห็นไหม มาเลสกาหนุนหลังอีกต่างหาก พยายามปกป้อง วันนี้โชคมีดีอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหม คือคุณลองมีกองหน้าที่แบบ โหแจ็คสันมันเถียงไม่ออกไอ้หมอนี่มันยิงเว้ย ยิงประตูชัยด้วยและไอ้จังหวะที่มึงมงจ่อๆแล้วติดเซฟซ้ำเข้าข้างตาข่ายเขาทำได้สมมติเขามงเข้าไปได้เงี้ยเนี่ย มันทำให้แจ็คสันไม่มีโอกาสได้เถียงเว้ย มันจะหุบปากด้วยอัตโนมัติแล้วมึงก็ต้องก้มหน้าก้มตาซ้อมหนักกว่าเดิมอีกเพื่อให้มาแย่งตัวจริงได้ แต่คุณไม่มีนักเตะเหล่านั้นไง ดังนั้นเนี่ยรอดูกันไปครับ คลื่นใต้น้ำที่มัน สามารถปะทุได้ทุกเมื่อเนี่ย มันรออยู่ครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือถ้าไม่ได้ไป UCL เนี่ย ผมว่าทางผู้บริหารโดยเฉพาะผอ.กีฬามันต้องพิจารณาตัวเองนะ กี่ปีมาแล้วครับ คุณทำทีมเพื่อ5ปีข้างหน้า ถ้าอย่างนั้นเราต้องนั่ง time machine ไปแล้วมั้ง นะครับเพื่อให้มันถึง5ปีต่อไปจากเนี้ย 5-10 ปีอ่ะ ที่เขาว่ากันอ่ะ ไม่รู้มันเป็นโปรเจกต์วาดฝันให้กับแฟนเชลซีหรือเปล่าผมไม่ทราบ มันไม่เห็นอะไรที่มันสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันนะเข้าใจป่ะถ้ามันมีความสำเร็จมันก็ยังพอรับได้ แต่ทีนี้มันแบบ มันไม่มีให้เห็นเป็นรูปธรรมอ่ะ อย่าว่าไปถึง trophy เลยครับ หรือรอบชิงชนะเลิศเลยก็แล้วแต่ มึงเอาให้รอดก่อนตอนเนี้ยเนี่ย จะไป UCL เมื่อไหร่ครับกี่โมงตามภาษา ยุคสมัยใหม่ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน มันจะไปเป็นแชมป์กี่โมง นะครับ trophy จะมาเมื่อไหร่ เห็นสภาพอาร์เซนอลทุกวันนี้เมื่อละ5 ปีแล้วอาร์เตต้ายังมีแชมป์นะ FA อ่ะ แต่ผมถามหน่อยแชมป์เมเจอร์นะมียัง UCL กับพรีเมียร์ลีกมียังเนี่ย ดังนั้นไอ้สิ่งที่เขาวางแผนผมเห็นด้วยทุกอย่างเลยนะไอ้สิ่งที่เขาพยายามทำแต่คุณต้อง balance ให้ดี นักเตะคนไหนควรจะมีแกนเป็นแกนหลักให้กับทีมควรมีครับ 3-4 คนเป็นอย่างน้อยต้องมี ค่าเหนื่อยมึงจะทำเพดานไว้ให้อย่าเกินตรงนี้แต่ นักเตะเหล่านั้นก็มีครับที่จะไม่ต้องเรียกค่าเหนื่อยสูงขนาดนั้นที่มีอายุอ่ะ ไม่ต้องซุปตาขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์อ่ะ200,000 250,000ก็โอเคแล้วครับ ทะลุ 300,000สักคนก็ได้ มันไม่มีปัญหาหรอก แต่คุณแลกมากับอะไรคุณได้ไป UCL ทุกปี คุณมีโอกาสได้คว้าแชมป์ เห็นไหม มัน balance กันต้อง balance กันมากกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้นไอ้สิ่งที่หานักเตะมีพรสวรรค์ดีๆเข้ามาทีมคือทำทีมมึงให้มันดีก่อน มันถึงจะซื้อใจนักเตะเหล่านั้นได้ด้วย เพราะนักเตะ gen นี้เห็นโปรเจกต์ใช่ไหมเชลซีโอ้โหเหมือนเป็นฝันเลยแต่พอไปนานๆเข้า เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นจริงให้เห็นเป็นกระจ่างกับตาว่ามันฝันไปหรือเปล่าวะมันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าวะเนี่ย นี่แหละ เดี๋ยวผลเสียจะตามมาในภายภาคหน้าคุณลองดูเลยครับ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็ว่ากันตามนั้นต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงเราคอยดูห่างนะผมโอเคเราไปดูรายชื่อนะเดี๋ยวค่อยมาทิ้งท้ายเรื่องบทสัมภาษณ์ ก็ 4-2-3-1 ครับผู้สาประตูซานเชสครับแนวรับคูคูเรย่าโควิลอาเชมปงไกเซโด นะครับวันนี้ใช้ลาเวียกับเอนโซยืนคู่กัน ตรงกลางนี่ แนวรุก3คนนะซานโช แนวรุก3คนมีซานโชพาวเมอร์มาดูเอเก้แล้วก็หน้าปาเป็นแจ็คสันสำรองวันนี้ใช้4คนนะโพต้าก็ เอาลิสเจนลงมาแทนลาเวียนะครับผมแล้วก็ให้ไกเซโดกลับไปเล่นตำแหน่งเดิมเล่นแป๊บหนึ่งเอาไกเซโดออกเอาจอฟิลิกลงมาแทน เอนโซก็ลงมาเล่นตรงไกเซโดและลิสเจม invert เข้าไปแล้วก็ให้จอฟิลิกขึ้นไปเลยแล้วก็ เอาโทซินมาแทนจอชอาเชมปง นะครับผมหลังจากเสียประตูที่2แล้วก็เปโดเนโตลงมาแทน โนนี่มาดูเอเก้ นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ รายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ลงมาเล่นนะครับ โอกาสดูดิครับ บอร์นมัธยิงแค่7ครั้งนะเข้ากรอบ3ได้มา2ประตู คือจุดโทษ1นะแล้วก็ลูกยิงของเซเมนโย สวยๆครับ1เห็นไหมดูดิ ดูเชลซีครับโอกาส26ครั้ง เข้ากรอบ10ของบอล 57.2% ถือว่าต่ำกว่าที่เคยเห็นเลยนะเพราะทุกทีต้อง60อัพ สัมผัสบอลไป603ครั้งผ่านบอลไป420ครั้งถือว่าต่ำนะครับ กว่ามาตรฐานที่เชลซีควรจะเป็นมันน่าจะ450อัพ แท็กเกิลไป11ครั้งเคลียร์ไป8ครั้งแต่บอลมัดตัวเคลียร์ทั้งหมด27ครั้ง เตะมุมไป9ครั้งครับ ล้ำหน้าไป2ใบเหลืองก็คือลาเวียกับแจ็คสัน แล้วก็เสียฟาวไป15ครั้งนะครับก็นี่เป็นทั้งหมดสำหรับสถิติหลังเกม นะครับไปฟังบทสัมภาษณ์กันหน่อยนะก่อนจะจากกันไปนะครับผม เขาบอกว่า คิดว่าผลการแข่งขันที่เสมอเนี่ยยุติธรรมไหมมาเลสกาบอกว่าผมไม่คิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าเราควรได้มากกว่านี้นะน่าจะชนะนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่เราสามารถ ยิงได้ 2-3 ครั้งนะครับ ทั้งจำนวนการยิงและโอกาสแต่มันก็คือฟุตบอล นะครับผมก็สุดท้ายก็อยู่ที่คำว่ามันก็คือฟุตบอลนะครับ แล้วก็คิดว่า มันเป็นเรื่อง ลบไหมในด้านลบกับทีมไหม มาเลสกาบอกว่าหลังจากเสียประตูแรกเนี่ย วิธีการการเล่นของเรามันเปลี่ยนไปเลยครับ แนวทางการเล่นนะ แล้วก็มัน drop ลงมาครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงต่อไป นะครับก็ไปปรับปรุงซะนะแล้วแต่นะแล้วแต่จะ จัดการกันนะผม โดยรวมเนี่ยเขาบอกว่าเราสมควรชนะ แต่น่าเสียดายที่เราไม่ชนะนะครับผมโดยรวมนะในเกมนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า แน่นอนว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือการสร้างโอกาส แต่เราไม่มีความเฉียบขาดใน 4-5 เกมหลังสุด นะครับผมว่ามันเกิด เขาบอกว่าเขาคิดว่ามันเกิดขึ้นหลายครั้งอ่ะเกินไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องการจบสกอร์นะครับที่มันใช้โอกาสเปลืองนะมาเลสกาบอกว่า ไม่มีความเฉียบขาดนะครับอย่างที่บอกนะครับผมคือมันต้องไปพัฒนากันอีกนะครับผม แล้วก็ พูดถึงเรื่อง การสิ้นเปลืองอีกเหมือนกันนะผมพูดต่อนะมาเลสกาบอกว่าเกมเยือนนัดสุดท้ายที่ พาเลตออกนำเราที่พาเลตออกนำไปเราสร้างโอกาสได้มากมายแต่ทำประตูไม่ได้สุดท้ายแล้วก็เสียประตู คืนนี้ก็แบบเดียวกันเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ ตอนที่นำ 1-0 ก็คือจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็มาเสียประตูประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ความต่างนะผม ความแตกต่าง ระหว่างเกมนี้กับเกมอื่นๆมาเรสกาบอกว่า เราไม่เคยเสียประตูแม้แต่ลูกเดียวนะ เมื่อคืนหลังจากที่เราเสียจุดโทษเนี่ยผมคิดว่าเราเปลี่ยนแปลงไป พอเสียประตูปุ๊บเนี่ยบางอย่างเราต้องปรับปรุงนะครับผม แล้วก็ คิดว่า โชคดีไหมที่บอร์นมัธเหลือ11ตัว เอาเป็นว่ามาเลสกาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงครั้งเดียวแต่หลายครั้งแล้วแม้จะมีจุดโทษบ้างหวังว่าเราจะ มีโชคในอนาคตนะครับก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากนะครับโชคเชิด นะครับผม แล้วก็พูดถึงลีสเจมนะครับผมก็เป็นลูกยิงที่ดีนะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ผมก็คล้ายๆแบบสำหรับเขานะครับคือเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเขาอ่ะที่เขากลับมาได้แล้วก็ทำประตูให้เราได้ตีเสมอนะครับเราก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ เรื่องของครึ่งหลัง นะครับที่มัน drop ไปครึ่งแรกยอดเยี่ยมมากเหลือเชื่อแต่ครึ่งหลังเราเล่นได้ไม่ดีก็ผมบอกแล้วไง ถ้าโดยรวมใครดูเต็มเกมผมแนะนำให้ไปดูแล้วกันถ้าอยากจะรู้ความจริงมากขึ้นนะครับ ไปดูเลยครึ่งแรกดูดีครับแต่ครึ่งหลังจบเลยมัน drop ไป ดื้อๆครับ ไม่รู้เป็นอะไร นะครับลีสเจมเขาบอกว่านะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะเขาบอกว่า คือถ้าสมมติเรามีโอกาสแล้วทำไม่ได้โอกาสนั้นมันจะกลับมาทำร้ายเราเองประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ เขาพูดถึงใบแดงนะผมเขาบอกว่าผมไม่เห็นอะไรนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นแต่ว่า เมื่อผู้ตัดสินดูที่ได้รับสัญญาณให้ไปดูที่จอ VR ก็มันก็ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยประมาณครับมันก็ดูมันไม่ใช่เป็นผลดีกับเชลซีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พูดถึงลาเวียนะ ลิสเจมเขาพูดว่าเขาเคยมีอาการบาดเจ็บมาก่อนก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะทุกครั้งที่เขาลงเล่นช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้นประมาณนี้แต่ว่าลูกนั้นพลาดไปแต่คนส่วนใหญ่พอไปดู ไฮไลท์ปุ๊บเขาจะ ตำหนิลาเวียแต่ผมให้แนะนำไปดูนะเต็มเต็มเกม จังหวะจุดเริ่มต้นปัจจัยแรกเลยคือเอนโซไม่จ่ายบอลไปทางซ้ายครับ ไปดูได้เลยครับ ถ้าผิดยังไงมาพิมพ์ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะขอโทษแล้วกันนะครับพิมพ์มานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับบทสัมภาษณ์เอาของลิสเจมาฝากด้วยนะที่เป็นกัปตันทีมของเรานะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในช่วง After the Match ต่อเดี๋ยวก็ไปลุยกันต่อนะเดี๋ยววันศุกร์ค่อยมาเจอกัน Before the Match ผมก็คิดเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้เล่นในบ้านเจอวูฟเราก็เหมือนเดิมครับผมก็มองได้3หน้าเหมือนเดิมชนะก็เฉือน เสมอก็ไม่แปลกใจแพ้ก็ตามนั้นนะครับนะเท่าเราก็รู้กันนะผมที่ คือเกมรับหรือจังหวะอะไรที่แบบเราผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกเกมมันก็มีโอกาสที่จะเสียประตูอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วครับสำหรับในช่วง After the Match ยังไงก่อนจากไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้ครับหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง After the Match เกมพรีเมียร์ลีก คืนวันอังคารนะที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป2-2ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ